สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีซีทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้ทิศพันธ์นะครับ พาคุณผู้ชม มาดูกระท่อมหลวงปู่สวง ซึ่งเกิดขึ้นจากลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่สวงนะครับ ท่านฝันดีนะครับพี่ติ๊กนะพี่ติ๊ก หลายคนหลายท่านเนี่ยเคยรู้จักพี่ติ๊กนะครับเรียน500พรรษานะครับ500พรรษา ก็คือที่ไปที่มา พี่ติ๊กคนนี้แหละครับเนาะที่มาจากบ้านสนสถาราม ท่าน มาเจอทิศพันธ์โดยไม่ได้นัดหมายกันนะครับ ไปที่บ้านจบกก็เจอกันท่านย้ายมาที่นี่นะครับอย่าเอารูปหลวงปู่สวงมาไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็มีเต่า มีตะภาพน้ำ มีปลาไหล แล้วก็เต่าก็นั่งรถผ่านก็เห็นเดินข้ามถนนอยู่ๆก็ได้เอามาที่นี่อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับ
นี้เนี่ย
ครับ
เรา
สวัสดีครับพี่ติ๊กสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับพี่ติ๊ก
สวัสดีค่ะ
พี่ติ๊ก คือไมค์ไหน จะได้เสียงจะชัดหน่อย
อ่ะ อันนี้ใช่ไหม วันนี้เป็นวันที่ว่าคือโชคดีนะคะ มีทั้งเต่ามา แล้วก็มีตะภาพ แล้วก็มีปลาไหล ในเวลาเดียวกัน และทีนี้ที่ได้ข่าวมาอีกก็คือ พระอาจารย์เทียนชัยจากใบตึกเจียท่านจะ ให้บัวมาอีก10ตัวและควายอีก3ตัว เป็น13ตัว ให้มาที่บ้าน คุณยายสร้อยเพื่อมาให้แจกลูกหลานเอาไปเลี้ยงกัน ก็แปลกใจตรงที่ว่า คือ หมอติ๊กมาสร้างกระท่อมหลวงปู่ณ บ้านคุณยายสร้อยตรงนี้ที่ลูกหลานท่านได้ศรัทธาและได้รับใช้ หลวงปู่ที่ใบตึกเจียเนาะ แล้วก็คุณยายได้ศรัทธาได้กราบไหว้หลวงปู่มาสมัยก่อน ตอนนี้หมอก็เลย ภูมิใจที่คุณยายและครอบครัวลูกหลานได้ศรัทธาหลวงปู่ก็เลยมาสร้างอาสมถวายให้ตรงนี้โดยการร่วมกันลูกหลานท่านค่ะ คนละเล็กคนละน้อยก็กลายเป็นอาสมขึ้นมาทีนี้วันที่1เราก็จะนิมนต์หลวงปู่ที่ กำลังสร้างอยู่ตอนนี้ จะแห่มาประดิษฐานที่กระท่อม ตรงนี้อะค่ะ วันที่1
วันที่หนึ่ง
ค่ะวันที่1เดือนพฤศจิกา ทีนี้ก็ต้อง แล้วแต่ใครมีจิตศรัทธาร่วม อนุโมทนาบุญก็มาในวันนั้นก็คือว่าเป็นวันรวยเนาะวันที่1ก็มาขอรับโชคจากหลวงปู่ก็แล้วกัน เดี๋ยวท่านจะเมตตาลูกหลานของท่านเองแหละท่านก็จะให้โชคให้ลาภกัน
ครับ
ทุกๆคน
แล้วตอนนี้ให้เป็นแนวทางตัวไหนก่อนพี่ติ๊ก
ให้เป็นแนวทางก็อยู่กับตภาพนี่แหละก็เอาไป
สภาพ เอาไป ตีเลขยังไง
เนี่ยก็นี่ไงก็ดูเอา
พี่ติ๊กตีเลข
ก็ตีเนาะ ว่า ปลาไหลเนี่ยก็ เป็นเลข8ไปเนี่ย
ปลาไหลก็เป็ด
ปลาไหลก็8ไปเห็นไหม อันนี้ตัวตะภาพเนาะ เราก็ตีแล้วแต่ใครบางคนก็ตี 5บางคนก็ตี4
ครับ อืม
เต่าก็ได้3ได้4แล้วแต่เต่า1ตัวแต่สัตว์ในกะละมังเนี่ยค่ะมีอยู่3ชนิด
สาม
ใช่ค่ะ มีปลาไหลสัญลักษณ์ก็คือเงินทองเนาะ
ค่ะ
ครับ
ไหลเข้ามาอันนี้ก็สัญลักษณ์อะไรอายุยืน
อายุยืนอ๋อ
ใช่เห็นไหมเนี่ยเต่าทั้งเต่าทั้งตะภาพซึ่งไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะคะตะภาพเนี่ยจริงไหม
ภาพ
มาแบบไม่ได้นัดหมายกันเลยเอามา
ใช่ค่ะ ก็ยังอยู่ๆ
อืม
อ่ะน้องก็พากันเอาเต่ามาจริงไหม
จ้ะ
เราไม่ได้นัดกันเลยว่าที่นี่มีเต่านะ
อืม
อยู่น้องเมื่อเช้าน้องก็บอกว่าเอาปลาไหลมาให้
อืม
เห็นไหมก็ได้ปลาไหลมาเอาปลาไหลไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดไม่ได้บอ กว่าเอาอะไรมานะ
ไม่เอาปลาไหลมา
อืม
น้องอีกคนหนึ่งก็บอกผมไปได้ตะภาพมา
รวมกันเลย
รวมกันพอสายเวลาสักพักหนึ่งอาจารย์เทียนชัยก็บอกว่าให้วัวมา10ตัวให้ควายมา3ตัว เดี๋ยววันประมาณ วันพฤหัสมั้ง เดี๋ยวก็มาแล้ว ค่ะ
โอ้
พร้อมรถ ที่ขอค่าน้ำมัน10,000 กว่าบาทที่จะบรรทุกวัวมาให้ค่ะ
อืม
มาให้ที่นี่เลี้ยง นี่ก็ลูกหลานก็แจกกันเลี้ยงไป
อืม
อ๋อ
ทำไมปู่มาอยู่ณจุดนี้ทำไมปู่ถึงให้เอาสรรพสัตว์มารวมกัน
ค่ะ
ก็ด้วยเหตุอันใดนี่แหละ ถ้าตรงนี้ก็คือชลประทานเนาะข้างหน้านี่
จ้ะ
ที่ไปเห็นกันก็เนี่ยเดี๋ยวพอใช่ใหญ่ด้วยพอทำพิธีอะไรเสร็จเราก็จะเอาเขาคืนธรรมชาติไป
โอ้ชลประทานใหญ่ด้วย
ค่ะ
ค่ะให้เขาอยู่กับธรรมชาติที่เป็นแบบ
ธรรมชาติของเขา
ของเขาอ่ะเราก็คืนเขาไป
จ้ะ
เนี่ยดูดิ
เห็นว่าหลวงปู่มาฝันหรือยังไงพี่ติ๊ก
หลวงปู่มาหลวงปู่ท่านจะ คือเราทำกระท่อมให้ท่านนะตรงเนี้ยแต่ท่านบันไดเห็นไหมบันไดท่านบอกให้ทำบันไดแบบเนี้ยเนี่ยดูตรงบันไดที่ให้ทำเนี่ย ท่านบอกขอบันไดแบบนี้ ให้ทำให้ขึ้นตรงนั้น ท่านบอกว่ามาแต่ไม่มีบันไดขึ้นแล้วท่านก็บอกให้ทำบันไดนะเนี่ยดูเอาเนี่ยบันไดที่ท่านให้ทำเนี่ย เนี่ย ค่ะบันไดของท่านยังแค่เราประกอบไว้แต่ยังไม่ได้เอาไปตั้งขึ้น ก็คือว่าท่านให้เอาแม่บันไดอ่ะคือให้เอาต้นคูณให้เอากิ่งคูณเห็นนะนี่คือคูณ
ทำคูณ
ทำคูณค่ะเอาต้นคูณทำ นี่คือคูณเนี่ยแม่บันไดคือคูณ อันนี้คือเขาเรียกว่า บันไดกำบันไดเนาะก็คือใช้ไม้สัก
โอ้ไม่สักบ่เนี่ย
ใช่ไม้สักค่ะไม้สักเพราะว่านี่ก็คือไม้สักค่ะที่ทำนี่ไม้สักค่ะเสาสัก
เสา
ท่านบอกว่าบันไดเงิน
ไม่ได้เงิน
บันไดทอง แล้วก็ทอง
อ๋อ
ใช่มีรวยแล้วมีเงินแล้วก็ซื้อทองเก็บ <laughs>
โอ้
บันไดเงินเงินมีเงินถ้าไม่มีเงินเราก็ซื้อทองไม่ได้เรามีเงินก้าวเราสะสมทำมาหากินเรามีเงินเก็บเราก็ซื้อทอง ก็สร้างบารมีไปแล้วก็ใช้ เสาไม้สักแล้วเราก็มาทาเป็น
ครับ
สีทอง
สีเงินกับสีทอง
สีทองสีเงิน
ใช่สีเงินสีทอง
ที่ไปที่มาที่พี่ติ๊กสร้างตัวนี้คือมันเป็นไปมายังไงนะที่สร้างอาสมหลวงปู่เนี่ยกระท่อมหลวงปู่
อาสม กระท่อมหลวงปู่ใช่ไหมทำไมต้องมาสร้างตรงนี้ก็เพราะว่าหนึ่ง ศรัทธาคุณยาย แรกๆเลยคือศรัทธาคุณยายคุณยายเป็นผู้มีศีล
จ้ะอายุ
มีศีลมีทานบารมีค่ะอายุ93ปีท่านยังสวดมนต์ท่านยังอ่านหนังสือท่านยังแบบ
93แล้ว
คือช่วยเหลือลูกหลานได้มากใครเดือดร้อนมาเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ของท่านมีหลวงปู่เงี้ยมาเป็น เขาเรียกอะไรนำทางให้ไปปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นให้ถูกทางเงี้ยท่านก็ช่วยจนนับไม่ถ้วนโดยเงินทองใครจะถวายวางเท่าไหร่ท่านก็ไม่เคยว่า ท่านก็เก็บเงินตรงนั้นตรงนั้นแหละสะสมมาท่านก็ร่วมสร้างบุญตลอดท่านไม่เคยว่า เก็บไว้ส่วนตัวสร้างต่อ ค่ะ
อืม
คือ ในความคิดของตนเองอะทำไมปู่ถึงให้มาช่วยคุณยายมาสร้างตัวนี้ เพราะว่าจิตของคุณยายถึงปู่
อืม
อืม
ปู่ถึงคุณยายนึกออกไหมจิตถึงจิตน่ะ
ค่ะ
บอกว่าใครศรัทธาปู่ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ท่านก็มาเมตตา ท่านก็ต้องให้เราเป็นตัวแทนมา
ค่ะ
เพราะเราคือลูกหลานของท่านคนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ที่สร้างรูปเหมือนท่านมาตลอด ท่านก็ให้มาเมตตาคุณยาย
เคย เคยอยู่กับท่านตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเคยอยู่ที่บ้านสวนสัทธาราม
อืม
แล้ว
ค่ะ
พี่ติ๊กนี่ก็เป็นคนที่สร้างรูปหลวงปู่สวงไว้ที่หลายที่ที่ไหนบ้างครับ
นั่นแหละ ก็มีที่อาจารย์กฤษณะที่เสไปใต้ที่วัดบ้านสนสัทธาราม แล้วก็ที่วัดบ้านสะเหลา ที่นางรอง แล้วก็ที่สี่ภาคที่โคราชแล้วก็ที่ จังหวัด อะไรที่มะขามหวานนะ จังหวัด
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์มา
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
อาจารย์จำชื่ออาจารย์ท่านไม่ได้เนาะ แล้วก็อีกหลายที่เนาะที่
อืม
เราไม่ได้นับ ก็หลายจุดนะคะ บางทีก็เล็กๆน้อยๆอย่างนี้เราก็ได้สร้างแล้วก็คือสร้าง คือร่วมสร้างนะซะส่วนใหญ่
จ้ะ
และแต่ก่อนก็ดูแลอุปถากก็มีหลวงปู่สวงบ้างก็มี หลวงปู่ข้าวแห้งแล้วก็หลวงปู่อาจที่ดูแลอุปถากมาตลอดเลย
โอ
ทั้งสาม้ท่านนี้คือท่านไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ท่าน
ละสังขาร
ท่านไปหมดแล้ว
ละเลยเนาะ
แล้ว
ท่านละหมด
ท่านละสังขาร
โอ้
แล้ว
หมดแล้ว
พอท่านละท่านก็ทิ้งรอยธรรมไว้ให้เรา
อืม
รอยธรรมที่ให้เดินตามว่าเราจะสร้างอะไรยังไงเราก็ต้องก่อนจะสร้างเราก็ต้องขึ้นผ่านขันธ์ห้าขันธ์แปดขออนุญาต ว่าลูกขอสร้างรูปเหมือนปู่ให้ ลูกหลานได้บูชานะ
อืม
ถ้าท่านอนุญาตท่านก็จะมาบอกว่า อนุญาตลูกให้ทำลักษณะแบบไหนท่านก็จะมาให้เราเห็น
อืม
เราถึงจะสร้างได้ไม่ใช่อยู่ๆอยากจะปั้นปั้นเลยไม่ได้
ค่ะ
อืม
เราต้องขอท่านก่อน <coughs> ต้องขออนุญาต
ค่ะ
ถ้าท่านบอกอ่ะทำอนุญาตเราก็ถึงได้กล้าสร้าง อย่างจุดนี้เหมือนกันท่านก็อนุญาตเราถึงได้สร้าง
อ๋อ
อืม
ถ้าท่านไม่อนุญาตนะเราไปเตะท่านไม่ได้นะ
ค่ะ
ไม่ได้เราต้องขอท่านก่อน
จ้ะ
ค่ะ หลายหลายหลายจุดที่สร้างมาก็แต่ละจุดก็เจริญรุ่งเรืองหมดเลย
แต่ไม่ได้ยึดติด ทำแล้วไม่ยึดติด
จะไปยึดทำไมในเมื่อเราสร้างแล้วเราถวายแล้วก็เขาเรียกอะไรเป็นของธรณีสงฆ์เนาะแต่ละสถานที่ไป
ครับ
ทุกคนกราบไหว้ขอแต่สิ่งดีๆเราก็
อืม
ได้อนุโมทนาร่วมเป็นบุญใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ที่เราได้สร้างก็เป็นบุญของเราล่ะ
จ้ะ
ที่ได้สร้าง
โอ้ขนลุกเลยพี่ติ๊กครับ
ค่ะ ค่ะได้สร้างได้ร่วมได้ทำ อย่างเงี้ย ก็ อย่างที่อาจารย์เทียนชัยเราก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านมาเนาะ ที่ใบตึกเจีย
จ้ะ
ค่ะเราก็ได้ความเมตตาจากท่านส่วนหนึ่งร่วมมาค่ะตามกำลังกัน ก็ทำอย่างนี้มาตลอด แล้วก็ที่สำคัญ ที่ไม่เคยลืมบารมีของปู่เลยก็คือปู่ให้ไปเรียนเป็นหมอแพทย์แผนไทย
โอ
หลวง้ปู่สวงอะนะคะ
ค่ะ ใช่ให้ลูกหลานไปเรียนนะจะได้ช่วยเหลือลูกหลานต่อไป นั่นแหละก็พอได้เรียนได้รู้ตำรับตำรามาเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเป็น บางรายไปป่วยอะไรมาแล้วก็พอมีความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะช่วยเหลือกันไป
จ้ะ
ค่ะตามที่ว่าเคสหนักเคสเบาแล้วก็ว่ากันไป
อืม
นั่นแหละแล้วก็
ปู่ให้วิชาช่วยเหลือคนเนาะ
ปู่ให้แนวทางแต่การเราต้องไปเรียนรู้เอาตรงนั้นมา
ค่ะ
เราต้องมีสถาบันการเรียนรู้
ค่ะ
ที่รับรองทีนี้พี่เองก็เรียนในเรื่องของหนึ่งก็คือผดุงครรภ์สองก็คือเภสัชสามคือเวชกรรม
อืม
อันนี้เราก็คือเหมือนเราจบมาทางหมอของหมอสมุนไพรเนาะ
จ้ะ
ที่เรามีใบยืนยันรับรองว่าเราได้เรียนจริง
อืม
เราก็จะได้วิเคราะห์อาการคนไข้จากธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ธาตุไหนหย่อนพิการธาตุไหนอะไรเงี้ยเราก็เอาตรงเนี้ยมาวิเคราะห์แล้วก็จัดยาให้คนไข้ไป
อืม
แต่ละบุคคลไป ค่ะแล้ว ก็คือเป็นหมอชาวบ้านเป็นหมอพื้นบ้านไปอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆศึกษาไป
ค่ะ จ้ะ
ครับถ้าใครไม่อยากจะมารักษาก็มาหาพี่ติ๊กได้ใช่ไหม
ก็ติดต่อมาอย่างตอนนี้อยู่จุดนี้ก็มาที่บ้านคุณยาย
อ๋อ
อยู่ที่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ
ค่ะอยู่ที่บุรีรัมย์มาที่บ้านคุณยาย
บุรีรัมย์
คุณยายสร้อย
มาวัน อย่างวันที่หนึ่งเราก็จะมีการต้มยาใส่กระทะใหญ่เหมือนที่วัดบ้านสนนะที่
ครับ
อืม
เคยต้มให้
ค่ะ
ให้น่ะจะเป็นกระทะใหญ่เราก็จะต้มหน้าอาสมหลวงปู่นี่แหละ เราจะทำเป็นก้อนเส้า3 ก้อนแล้วก็ กระทะใหญ่ เราก็จะจัดเป็นตำรับยาเลย วันนั้นอ่ะ ใครอยากจะกินยาก็วันที่ 1 ก็มาร่วม แล้วก็มาตักเอายาไป ค่ะ เราเขาเรียกว่ายาที่หลวงปู่ให้ลูกหลานไปเรียน ตอนนี้เรียนรู้ตำรับยามาแล้ว เราก็มาต้มยาแจกทานไปในวันนั้น ค่ะ ก็ให้ไป มันจะมียาอะไรบ้าง เดี๋ยวก็ต้องมาดูในวันนั้น